ตึงปีครับกล่าวสวัสดีนะครับคอบอลทุกท่านเลยแล้วกันนะครับก็มาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับสำหรับฟุตบอลมันๆนะประจำหน้าช่องครับวันละหนึ่งทีมหน้ากล้องนั่นเองครับสำหรับค่ำคืนเมื่อวานนี้นะครับก็ยินดีกับสมาชิกครับที่เข้ามากว่าเก้าท่านด้วยเมื่อวานนี้ครับในครอบครัวของเราครับปกร้อยเปอร์อย่างเซนจานานะครับก็วิเคราะห์ให้ไปนะครับไม่ทำให้ผิดหวังครับใน เก้าสิบ นาทีครับยันทางด้านของไวกิงเกอร์เรยวิกไปได้ถึง หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สดชื่นกันยกตีนะครับก็ประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับสามวันติดกันเข้าไปแล้วครับสำหรับตัวปกร้อยเปอร์ครับใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากรับตัวปกร้อยเปอร์แบบนี้ครับปกร้อยเปอร์คืออะไรครับตามตัวปกโดนบ้านผมมีประกันคืนให้ทันทีครับหลังบอลจบนะครับไม่ขายฝันไม่เน้นน้ำลายแน่นอนครับและมีบ้านหลังนี้หลังเดียวครับที่กล้านำและกล้าคืนนะครับใครที่สนใจแล้วกันนะครับที่กำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลนะครับที่มีคุณภาพครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางครับตัวเน้นตัวการันตีนะครับหรือแม้กระทั่งชุดโครงการสวยๆนะครับชุดอัลบั้มเราจะโน้ตไว้ให้ทุกวันนะครับเข้าไปแล้วครับดูในโน้ตกันนิดนึงแล้วกันนะครับใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ครับคลิกเข้ามากันได้เลยครับส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับหนึ่งทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับในช่วงพักเบรกทีมชาติในค่ำคืนวันนี้ครับขอมองไปในศึกนะครับทางด้านของนะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนั่นเองครับก็เป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านวอเตอร์ฟอร์ดครับทีมอันดับที่สามของตารางเกมนี้จะเปิดรังนะครับต้อนรับการมาเยือนนะครับของด้านเซนต์แพทริกนั่นเองครับทีมอันดับที่หกของตารางครับคิกออฟกันตอนเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเราไปดูทางด้านของครับเจ้าถิ่นกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของวอเตอร์ฟอร์ดนะครับก็ถือว่าผลงานในฤดูกาลนี้เป็นม้ามืดเลยนะครับรั้งอันดับที่สามของตารางครับมีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนจากการชนะ สิบ เสมอไหนเสมอกันไป สี่ แพ้ไป แปด เกมล่าสุดบุกอัดทางด้านของดันดาครับในเกมลีกไปได้ถึง สอง ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับส่วนทางด้านของแกนหลักวันนี้ครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแกนหลักจะเป็นทางด้านของคริสตี้แพตเตอร์สันนะครับทางด้านของเพนดิกอาร์มอนแล้วก็รวมถึงครับทางด้านของคอนเนอร์แพสซันนะพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองครับจะพบกันถึงด้านนะครับทีมผู้มาเยือนนะอันดับที่หกของตารางครับอย่างด้านเซนต์แพทริกครับก็ถือว่าผลงานในเกมลีกนะตอนนี้นะครับมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับจากการชนะ เจ็ด เสมอไหนเสมอกันไป เจ็ด แพ้ไป สิบ นะครับแล้วก็ผลงานในเกมล่าสุดครับเซนต์แพทริกครับก็เพิ่งเปิดรังนะครับเสมอไหนเสมอกันกับทางด้านของโบฮีเมียนะครับทีมอันดับที่แปดของตารางครับไปถึงศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับแกนหลักวันนี้นะครับก็น่าจะส่งทางด้านของลอรี่นะครับคริสติ้งครับที่ซัดไปแล้ว สี่ ประตูในฤดูกาลนี้บวกกับทางด้านของโรมันพาลเมอร์นะครับสิบสาม นัดนะครับมิดฟิลด์แดนกลางครับที่ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบครับสำหรับทางด้านของเซนต์แพทริกนั่นเองครับส่วนผลงานนะครับการพบกันล่าสุดครับในเกมนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับปรากฏว่าเป็นด้านของเซนต์แพทริกครับที่เปิดรังแบ่งคะแนนกับทางด้านของวอเตอร์ฟอร์ดไปได้ถึงหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกนั่นเองครับและห้าเกมหลังสุดครับรวมทุกรายการนะเป็นทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเก็บชัยชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งเสมอไหนเสมอกันไปสองนั่นเองครับและก่อนเกมคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับยังยกให้คู่นี้สูสีกันมากๆครับเสมอไหนเสมอกันนะครับไม่มีแฮนดิแคปขั้นกลางนั่นเองครับ ถึงอย่างไรก็ตามครับว่าถ้าวัดกันแล้วนะครับถึงผลงานในช่วงหลังครับหน้าบ้านของวอเตอร์ฟอร์ดนะห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวที่เหลือเนี่ยเก็บ สิบสอง คะแนนเต็มเก็บชัยชนะรวดไปถึง สี่ เกมเลยทีเดียวครับบวกกับทางด้านของเซนต์แพทริกนะครับในช่วงหลังเกมเยือนไม่ค่อยดีครับยังไงคู่นี้นะครับต่อหน้าแฟนบอลนะครับหนึ่งทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้นะครับและเป็นตัวปกร้อยเปอร์สำหรับคนเข้าใหม่ครับขอมองไปที่ทางด้านของนะครับวอเตอร์ฟอร์ดเกมนี้ครับปิดประตูแพ้ครับและมีโอกาสนะครับที่จะเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับในค่ำคืนวันนี้เพื่อนและนี่ก็คือฟุตบอลมานะประจำหน้าช่องครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะส่วนใครที่อยากจะได้อัลบั้มสามอัลบั้มสี่ตัวเน้นตัวการันตีครับและตัวปกร้อยเปอร์ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยครับการันตีความมั่นคงอย่างแน่นอนนะเพื่อนส่วนค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ